สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้อยู่ในเกม Sakura School Simulator อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ รับบทเป็นพี่เลี้ยง1วันนะคะ ไปเลี้ยงเด็กผู้หญิง <coughs> ที่เป็นน้องของพี่ผู้ชายนะ มาเราไปเริ่มดูกันว่า จะเป็นจังอะ ว่าจะรอดหรือเปล่านะ มา วันนี้เราก็จะได้ไงเด็กๆน่าจะไปเล่นสนามเด็กเล่นกันเลยนะเนี่ย โอ้โห ไปเล่นตั้งแต่เช้าเลยนะ7 โมงเนี่ย 7:50แล้ว เด็กๆ พี่เป็นพี่เลี้ยงของพวกหนูนะจ๊ะ รู้จักหรือเปล่า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรเหรอคะ พี่ชื่อว่า พี่พลอยจ้า สวัสดีค่ะพี่พลอย พี่เป็นพี่เลี้ยงหนูเหรอจ๊ะ ใช่จ้ะ แล้วหนูชื่ออะไรเหรอจ๊ะ หนูชื่อส้มค่ะ อ๋อ สวัสดีส้ม และนั่นคือพี่ชายหนูค่ะ จริงเหรอ เราอยู่บ้านเดียวกันใช่ไหม ใช่ค่ะ พี่รับเลี้ยงพี่ชายหนูด้วยนะคะ จ้า สวัสดีหนู พี่เป็นคนที่จะมาเลี้ยงหนูวันนี้จ้ะ พี่เป็นพี่เลี้ยงเหรอฮะ ชื่ออะไรเหรอ อ๋อ ผมมาเหรอฮะ ผมชื่อว่าแม็กฮะ มาเร็วแม็ก ตามมาเร็ว พี่จะพาหนู ไปกินอาหารนะ <coughs> กินร้านไหนดีนะวันนี้ ไปดูกันว่ามีร้านไหนบ้าง เฮ้ย แม็กอยากกินร้านที่มันอร่อยอะฮะ มีร้านไหนบ้างนะที่มันอร่อย ผมก็ยังไม่รู้ เพราะว่าผมก็อยากไปแล้ว หิวข้าวพอดีเลยตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กิน แล้วออกมาเล่นสนามเด็กเล่นกันทำไม พอดีว่าส้มชวนมา <laughs> อยากเล่นนี่คะ พอดีว่าพ่อแม่ยังทำกับข้าวไม่เสร็จนะสิจ๊ะ เดี๋ยวพี่พาไปกินเลยเนาะ ได้เลยครับ ได้เลยค่ะ แล้วพี่จะมาดูแลพวกผม แล้วก็น้อง ทุกวันเลยหรือเปล่าฮะ เปล่าจ้ะ พี่ไม่ได้มาดูแลหนูทุกวันจ้ะ เพราะว่าพี่มาดูแลแค่วันเดียวพอดีว่า พี่มีงานต้องไปทำอะค่ะ
ตอน นี้ดิมรับบทเป็นพี่เลี้ยงเด็ก
เพราะว่าวันนี้ว่างก็เลย มาอันนี้สักหน่อย เพราะว่าวันนี้เรียน วันนี้ต้องไปเรียนต่อค่ะ แต่ว่า <coughs> วันนี้ลาครูไปแล้ว ครูบอกว่าวันนี้ไม่ต้องเรียนเยอะอะไรประมาณนี้ลาก็ได้เวลาก็ได้ จริงเหรอฮะ พี่อยู่ชั้นไหนฮะ พี่อยู่ม.2 จ้า เหรอฮะ แล้วพี่มีเพื่อนหรือเปล่าที่โรงเรียน มีจ้า มี3คน ชื่ออะไรบ้าง อ๋อ ชื่อว่าโมบายพิง แล้วก็รุ่นพี่อาจารย์อยู่ในกลุ่ม อ๋อ แล้วเพื่อนที่ไม่ได้อยู่ในโรงเรียนล่ะ ก็เป็นเพื่อนคนชุดชมพู แล้วก็นางเงือก แล้วก็สุดท้ายคนที่เดินอยู่สี่แยก เช่นเขาไม่ใช่คนค่ะ แล้วก็คนที่นั่งอยู่ข้างๆหนึ่งนั่นแหละค่ะ ก็คือคนชุดสีฟ้าๆจ้ะ หรอ เขาชื่ออะไรคะ เขาชื่อนำฟ้า นำฟ้าหรอ ใช่เขาชื่อนำฟ้า และเขาก็อาจจะไม่ใช่คนก็ได้นะ แล้วผู้หญิงชุดชมพูล่ะ ชื่อว่า ชมพูจ้ะ แล้ว ผู้หญิง <coughs> ที่เดินอยู่สี่แยก ชื่อเพลงจ้า แล้ว คนที่พี่บอกอะจ้ะ คนที่เป็นอยู่ในโบสถ์ที่เป็นแม่ชีอะชื่ออะไรเป็นเพื่อนพี่เหรอ ใช่ค่ะอาจจะไม่ใช่คนก็ได้ พี่ชอบ ไม่ใช่คนจ้ะ แค่เหรอ อ๋อ อยากรู้ชื่อเขา เขาชื่อว่า ฟ้าใสจ้ะ จริงเหรอทำไมแม่ชีชื่อฟ้าใสอ่ะ <laughs> ตลกเหรอเนี่ย ใช่ครับ ใช่ค่ะ ไปเลยไปละ โอ้ยเลี้ยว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 จะตกหลุมแล้ว แล้วพี่พาผมขี่มาทำไมเนี่ย เอ้ย ก็พี่จะพาขับรถเล่นสักนิดนึง แล้วนี่จะไปเล่นสนามเด็กเล่นหรือเปล่าอ่ะ ไปสิฮะ อยากไปเล่นละฮะ อ่ะเดี๋ยวพาพี่พาไปจ้า ไปพี่พาไป เด็กๆไปเล่นกันทุกวันเลยเหรอ ใช่ครับ <coughs> เดี๋ยวพี่จะแวะมาหาทุกวันเลยนะ เหรอฮะ แล้วเด็กๆไปเล่นสนามเด็กเล่นกันประมาณกี่โมง บางทีก็8 โมง บางทีก็7 โมงจ้า อ๋อ เหรอ ถึงแล้วเดี๋ยวพี่มา มาแล้ว สนามเด็กเล่นตรงนี้ มาเล่นเร็ว มาเรามาเล่นกัน เราว่าเด็กๆไปเล่นสไลเดอร์กันดีกว่านะ ไปเร็ว นี่แม็กจะไปไหนเหรอคะ แม็ก มาเร็ว ไป อย่ามาตามทางพี่สิส้ม จะไปเล่นกันไหมวันนี้ <coughs> โอเค เร็ว มาเร็ว ไปไปไป เราไปไหนกันดี เล่นอันนี้ดีกว่า โอเคเดี๋ยวพี่เล่นด้วยมากระดกอะเหรอใช่ ผมอยากเล่นนานแล้ว มา อุ๊ยอ้าวแล้วส้มจะไปไหนล่ะ ส้มมาแล้ว และ มา วันนี้พี่ก็จะกลับบ้านแล้วนะเพราะพ่อแม่พี่แอมพวกหนูจ้างพี่ได้แค่ครึ่งวันเองอะไม่ได้ดูแลแบบตอนกลางคืนเลย ประมาณนั้น แล้ว หนู ได้ <coughs> มาเล่นทุกวันใช่ไหมจ๊ะใช่ฮะใช่ค่ะแล้วพวกหนูไม่ไปเรียนเหรอไม่ค่ะ แล้วพี่อยู่บ้านไหนเหรอคะ อ๋อพี่น่ะเหรอส้มพี่อยู่บ้านห่างจากหนูก็คือ ห่างจากหนูปุ๊บก็คือ โอ้ย ก็คือเป็น เลี้ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยวขวาตรงเลี้ยวขวา แล้วก็ ตรงไปแล้วก็จะเจอบ้านพี่เลยรถคันสีชมพูเนี่ยนี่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 แล้วก็นี่ทางนี้ นี่จ้ะนี่รถพี่นี่บ้านพี่และตรงข้ามตรงเนี้ยก็คือบ้านแฟนพี่นั่นเองจ้ะ อ๋อครับ แล้วจะพาผมกลับบ้านแล้วเหรอใช่จ้ะพ่อแม่หนูรอแล้ว อ๋อฮะแล้วพ่อแม่จ้าง พี่กี่บาทฮะทำไมแค่ครึ่งวันโอ้ยต้อง 3,000 แน่ โอ้ยงั้นเหรอ ถึงว่าแหละทำไมพ่อแม่ถึงอันนี้ จ้างพี่ตั้งโอ้โหแค่วันเดียว ขนาดแม่ผมยังให้ผมเงินติดตัวแค่30 บาทเองโอ้โหเหรอจ๊ะ มา เข้าบ้านเร็ว <coughs> แม็กพี่ต้องลาแล้วแหละวันนี้ บ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันนะ เดี๋ยวว่างๆแวะไปหา แล้วจะไปไหนอีกจ้ะ ไปเล่นฮะเอาเมื่อกี้ยังเล่นไม่พออีกเหรอเนี่ย บ๊ายบายนะหนูส้มเดี๋ยวพี่มาหาจ้า ว่างๆก็ไปหาพี่ด้วยนะ ค่ะ โอ้ยแม็กนี่เล่นไม่หยุดเลยนะเนี่ย เฮ้ย ไปโรงเรียนก็ไม่ไป เราเนี่ยกลับบ้านดีกว่า โอ้ยคิดถึงแฟนจังไปหาแฟนสักหน่อยดีกว่าพอดีว่าทำงานทั้งวันเลยวันนี้ เด็กก็แบบ <coughs> กินข้าวเยอะมากสวัสดีที่รักวันนี้ไม่ได้เจอกันเลยนะมา เราคือคุณหายไปไหนเนี่ยผมตามหาคุณในบ้านก็ไม่เจอที่โรงเรียนก็ไม่เจอ อ๋อพอดีวันนี้ฉันลาโรงเรียนจ้ะเอ้าแล้วคุณไปไหนครับ อ๋อพอดีฉันไป เลี้ยงเด็กค่ะได้ตั้ง 3,000 เลยนะ งั้นฉันต้องกลับบ้านแล้วแหละจ้ะที่รักงั้นฉันไปก่อนนะก่อนที่ฉันจะไปอ่ะฉันขอมา ขโมยตังคุณก่อนนะโอ้โห เพิ่มไปแล้ว 5,500 บาทโอ้โหคุณนี่มีตังค์เยอะฉันต้องขอโทษด้วยนะคะรีบกลับบ้านดีกว่าโอ้โห โอ้ my god นี่แมวน้อยจ๋าหมามีกลับมาแล้ว โอ้โอ คิดถึงไหมล่ะ โอมามามาแม่ขออุ้มหน่อยจ้า เป็นไงคาราเมล งั้นวันนี้แม่ต้องเข้าห้องนอนก่อนนะ แม่ง่วงแล้วอ่ะ <coughs> วันนี้ทีวีสนุกมาก หนังจบแล้ว แหม วันนี้ทำงานทั้งวันเลย แล้วก็ไปขโมยตังค์พี่ด้วย เดี๋ยวแม่ทำงานก่อน วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนการบ้านก็มี2วิชาทำส่งดีกว่า ทำเสร็จแล้วนอนดีกว่างั้นคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าแน่